สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนค่ะ กลับมาพบกับอีนางแล้วค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีวันเสาร์เด้อค่ะเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงแล้วเนาะค่ะเนาะ เพิ่งจะมากินข้าวเช้ากัน กินขนมจีนอีกคือเก่าล่ะพี่น้อง ขนมจีนเฮ็ดไว้เมื่อวานนี่ ผักก็คือเก่านั่นแหละค่ะ มีอันกะหล่ำปี แล้วก็ผักอิหยังบ่รู้นี่ที่ว่าเขาเจียวใส่ไข่เจียวทอดใส่แทนไข่ชะอมได้นะคะพี่น้องค่ะ แล้วก็มีแตง มีแตง มีบรอกโคลี มีมะเขือเทศ อัน <coughs> แตงกับมะเขือเทศหน่วยน้อยๆนี่เหลือจากที่พ่อใหญ่กินข้าวเช้าเช้าเนี่ยค่ะเนาะ แล้วก็มีไข่แบบว่า <laughs> ต้มเยิ้มๆเลยพี่น้อง จ้ะ โอ้ย ย่านไข่แดงแตก มากินขนมจีนนี่คือเก่านั่นแหละพี่น้อง มื้อนี้อีนางก็ตื่นมาก็ได้คุยกับเจ้าของห้องที่ว่าอีนาง ที่ว่าหมู่พ่อใหญ่ลาวไปเช่าห้องไว้ แล้วเขาบ่จ่ายค่าห้องเขาเป็น 2 ปีนั่นแหละพี่น้อง อีนางก็ได้คุยกับเขาเนาะค่ะเนาะ พยายามติดต่อแบบหมู่พ่อใหญ่คนนี้ค่ะ แต่ว่าก็ยังติดต่อบ่ได้ พ่อใหญ่ไม่มีเบอร์อยู่นั่นล่ะ แต่ว่ายังโทรหาเขาติดอยู่ แต่ว่าเขายังบ่ทันรับ จักบ่รู้จั่งใดพี่น้อง แต่ว่าคันว่าเขาบ่จ่ายของ บ่จ่ายค่าห้องก็อีนางก็บ่ได้ของคืนดอกเนาะค่ะเนาะ เสียดายของพี่น้องเอ้ย ผู้ใดสิฮู้ว่าเป็นแบบนี้เนาะ พ่อใหญ่อีนางก็เครียดหมู่ลาวอยู่แหละ แต่ว่าฝรั่งเขาเป็นคน แต่ว่าฝรั่งเขาบ่กระโตกกระเตกคือคนไทยนะพี่น้อง บ่แบบว่าบ่โวยวายคือคนไทย อีนางนี่บ่ได้เด้อ เสียดายของเว้ย อุ๊ย มา น้ำยาขนมจีนเมื่อวานนี่แหละค่ะ ราดลงไป โอ้ย พี่น้อง เนี่ย ข้นบ่ ข้นเนื้อปลา ข้นคักพี่น้องเอ้ย บ่ใส่พริกดอกมื้อนี้โม เดี๋ยวสิเผ็ด เพราะว่าข้าวเช้าเนาะค่ะ แซ่บคัก กินมือคือเก่านั่นล่ะ ก็ใช่ มาเด้อ มาแซ่บๆนำกันพี่น้อง มื้อนี้อากาศฝนตกข้างนอก ฝนทั้งฝนทั้งลม ดีที่ว่าวันพุธกับวันพฤหัสอีนางบ่ได้ไปเรียนแม่นบ่ ฝนตกแบบนี้คือกัน พอวันศุกร์ฝนหยุด ฝนหยุดอีนางไปเรียน พอมาวันเสาร์อีก ฝนตกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> แสดงว่ามันหยุด มันหยุดให้อีนางเดินทางไปโรงเรียน สวัสดีทุกๆคนเด้อค่ะเด้อ มา มา มากินข้าวกัน ขนมจีนแซ่บๆคือเก่าพี่น้อง ขนมจีนเดี๋ยวอีนางสิได้ไปซื้อขนมจีนนี่แล้วล่ะ เพราะว่าอันนี้ห่อสุดท้ายแล้ว เบิดละ แซ่บๆคือเก่าค่ะ ใบมะกรูด มืดบ่พี่น้อง อากาศมันมืด ใส่ปลาซาบะ ตัวบักตัวใหญ่ๆเลยสองตัว ปลาซาบะบ่ได้ซื้อค่ะ ปลาตกเอาหลังบ้าน ตกช่วงหน้าร้อนตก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 ไว้แล้วก็มา ควักใส่ควักหยังทำความสะอาดแช่ฟรีซเอาไว้พี่น้องพอได้กินอยู่ นางอยากได้งานที่เร็วๆพี่น้อง อยากเก็บเงินพาแม่ขึ้นมาเที่ยว แต่คันถามว่า คุยกับเจ้าของห้องเขาบ่ได้เลยว่าขอของเขาคืนได้บ่เพราะว่าเขาเป็นแค่ คนฝากของไว้ให้ซื่อแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ เข้าใจเจ้าของห้องเขาอยู่ค่ะเพราะว่า เขาบ่ได้มารู้มาเห็นนำเราดอกเนาะค่ะว่าเราฝากของไว้จริงบ่หรือว่า อิหยังก็คือเจ้าของห้องเขาปล่อยห้องเช่าเขาก็ต้องการเงินค่าเช่าแม่นบ่ล่ะพี่น้อง อันนี้อิหยังติดเงินค่าเช่าเขาต้อง2 ปี โอ้ย คักแน่ หมู่ที่ฝากของไว้ให้ก็ซวยไปนำ ไข่แซ่บ ฝนตกลมแฮง ฝรั่งยังขี่มอเตอร์ไซค์อยู่พี่น้อง เสียงพ่อใหญ่จาม จาม จามแฮงโพดพี่น้อง จามจน เลือดกำเดาไหลเลย <laughs> หัวข่า หัวข่าเผ็ดดีขนาดพี่น้องเอ้ย แซ่บขนาดเลย ป่านนัวค่ะพี่น้องเอ้ย ฝนตกบ่หยุดเลย ลมแห้งครับ กินขนมจีนนะ น้ำยาป่า ต้องได้ยำเครื่องสมุนไพรนำเด้อพี่น้อง แซ่บไหม มันได้อรรถรสดี ถ้าจะให้ดีนะ ไม่เลือดเนาะ ไม่ตีน โอ้ บ่มี <laughs>
Hva hvis jeg sitter der på dagen min, liksom, og skal skrive versjoner av mine tekster, så ryker jeg litt. Og så sitter jeg der og kameraet er på meg og sånne ting, og jeg klarer ikke å fullføre. Hvis jeg syns at noe er skikkelig stress og noe jeg får fysisk ubehag av. Så hvordan skal <laughs> det gå? Ja, det går ikke, på en måte å tenke men det klarte jeg.
แซ่บ แซ่บขนาด ไปแล้วค่ะ หยุดอยู่บ้าน บ่ได้ออกไปไส บรรยากาศนี่ แต่คิดว่า ย่างคุยกับพ่อใหญ่ว่าอาจจะไปซื้อหม้อหุงข้าวน้อยๆ พี่น้อง หม้อหุงข้าวน้อยๆ <coughs> หม้อหุงข้าวน้อยๆ อีนางเห็น เคยเห็นมีขายอยู่ประมาณ 300 โครนนั่นล่ะ เพราะว่าหยัง อีนางอยากเอาหม้อหุงข้าวไปสเปนนำ ไปพักอยู่สเปน 10 มื้อ บ่ คันว่าบ่ได้หุงข้าวกินนี่ตายคักๆ <laughs> เนาะค่ะ เอาแบบว่าพกพาได้ ถามว่าโรงแรมที่เช่าเขามีห้องครัวบ่ ก็มีห้องครัวน้อยๆ แล้วก็มีอุปกรณ์นำอะไร หุงข้าวในหม้อก็ได้ แต่ว่าหุงข้าวในหม้อมันบ่แซ่บ หุงข้าวน่ะ หุงข้าวในหม้อ ใส่หม้อหุงเอานะ มันบ่แซ่บ นางก็เลยว่าสิไปเบิ่งหม้อหุงข้าวน้อยๆ พี่น้อง เอาไปนำเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ แล้วพ้อกันคลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวอีนางสิไปเก็บล้างกำจัดกลิ่น <laughs> ออกจากห้องครัวก่อนพี่น้อง เดี๋ยวผัวสิตายเนาะค่ะเนาะ โอ้ เลย คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย แล้วพ้อกันคลิปใหม่ค่ะ